วันนี้ ขอนำเสนอ Toyota Fortuner โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันเก้า หน้ายักษ์แล้วนะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ รถสภาพสวยมาก พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นตัวโฟร์นะครับ รุ่นท็อปสุด สามจุดศูนย์ รถไม่มีตำหนินะครับ ลองชมดูรอบคันก่อน ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆไม่เคยซ่อม นะครับ เลขคานอยู่นะครับ คานเดิมๆนะครับ ไอ้รอยรอยนี้ก็คือ รอยยางที่มันกดนะครับ แสดงว่าคานมันเดิม นะครับ ปีศูนย์เก้า แท้นะครับ จุลายศูนย์เก้าครับ นะครับ ไม่เคยชนนะครับเนี่ยโค้ดคาน เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ โค้ดคานอีกข้างหนึ่งครับ ตัว อาร์ เนี่ยครับ สภาพเดิมๆเลย น่าใช้นะครับ หน้ายักษ์แล้วนะครับ ได้แม็กสวย แม็กสิบเจ็ดแล้ว ดู สภาพภายใน ไม่ช้ำเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ ข้างหลังก็โอเคครับ เนี่ยครับเดิมๆมาเลยครับ ไม่เคยซ่อม นะครับฝาท้ายก็ไม่เคยถอดเลยนะครับ สภาพน่าใช้นะครับ วิ่งดี ปีศูนย์เก้าแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ โทรถามได้นะครับ ศูนย์หกห้า หกหนึ่งเก้า หกสามสองสี่ ครับ ขอบคุณครับ